ฮัลโหลทุกคน สวัสดีค่ะ มาเอาใจสายสปอร์ตกันนะคะ ด้วยคันนี้เลยค่ะ Honda Civic FK 1.5 Turbo RS นะคะ รถเพิ่งเข้าทุกคนนะคะ เป็นสีเทาแรมโบนะคะ ได้กระจังหน้า H กระจังหน้าสีดำแบบนี้มาให้ทุกคน เครื่อง 1,500 cc iVTEC Turbo นั่นเองนะคะ และคันนี้เป็นชุดแต่งตัว RS นะคะ เป็นตัว H แดงแบบนี้เลยค่ะ ได้ไฟหน้า Daylight นะคะ ไฟตัดหมอกให้คู่หน้าด้วย สีเทาแลมโบนะคะ จะเป็นสีที่สวยนะคะ แปลกตาไม่เหมือนใครทุกคนนะคะ คันนี้ก็มาพร้อมกับสเกิร์ตนะคะ ได้ในส่วนของการจัดทรงโหลดให้นะคะ แม็กยางลงให้ใหม่ด้วยเพื่อนๆนะคะ เป็นยางขอบ 18 นั่นเองนะคะ กระจกด้านข้างค่ะ เป็นกระจกปรับพับไฟฟ้านะคะ ได้ไฟเลี้ยว LED ที่ปลายกระจกค่ะ มือจับโครเมียมด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันที่มุมด้านหลังค่ะ โอเคนะคะสำหรับมุมด้านหลังนะคะ รถก็เป็นสายสปอร์ตนะทุกคน สเกิร์ตนะคะ ก็จะเป็นสเกิร์ตปลายท่อคู่นะคะ แบบสีไทเทใช้งานได้จริง H แดงนะคะ ได้กล้องด้านหลังด้วยนะ Civic RS นะคะ สวยๆเลยนะ สปอยเลอร์ ต้องเรียกว่าสปอยเลอร์หรือเปล่านะคะ โค้งด้านหลังตรงนี้ทุกคนพิมพ์บอกพลอยได้นะ แล้วก็มีครีบฉลามด้วยนะคะ ให้ดูกันหน่อยนะคะสำหรับภายในห้องสัมภาระเป็นยังไง นี่นะคะ แตะปุ่มยางเปิดท้ายขึ้นไปเลยนะคะ ได้พื้นที่ห้องสัมภาระที่กว้างมากๆเลยนะคะ แผ่นรองยาง Civic ตรงรุ่นนะคะ ม่านกั้นโซนนะคะ สามารถดึงเปิดปิดได้ ไฟส่องสว่างด้านในนะคะ ให้ดูปลายท่อกันหน่อย นี่ โอ้โห ปลายท่อทุกคน ใครรู้จักปลายท่อนี้บ้าง <laughs> เสียงเพราะนะคะ เสียงเพราะเลยนะคะ ในส่วนของเพื่อนๆที่อยู่ไกลนะคะ อยากดูสักหน่อยว่าน็อตเดิมตะเข็บเดิมเม็ดอาร์คเดิมไหมนะคะ จะบอกว่าเดิมทุกอย่างทุกสิ่งเลยนะคะ พร้อมแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันที่ภายในเลยดีกว่าค่ะ สำหรับภายในนะคะ ได้พื้นที่นะคะ ห้องผู้โดยสารที่กว้างขวางเลยแหละทุกคน ได้ชุดเบาะหนังนะคะ เหมือนกันเลยทั้งชุดนะคะ เย็บตะเข็บด้ายแดงด้วยนะคะ เบาะหนังดำตะเข็บแดงแบบนี้เลยจ้านะคะ พร้อมแล้วมาขึ้นรถกันเลยดีกว่าค่ะ ในส่วนของรถนะคะ สายสปอร์ตก็รู้อยู่นะคะ โหลดขนาดนี้นะคะ ใครถูกใจก็จัดไปนะคะ มีชุดเบาะชุดเดียวกันลายเดียวกันแบบนี้เลยนะจ๊ะ ไฟกลางเก๋งไฟหน้าเก๋งมีให้ครบพร้อมแล้วมาขึ้นรถกันเลยดีกว่าค่ะ คันนี้เป็นเบาะหนังปรับไฟฟ้านะทุกคนนะคะ มาดูกัน รถปี 2022 นะคะ ไมล์น้อยวิ่งไป 17,826 โลเท่านั้นนะคะ ถือว่าวิ่งไปไม่เยอะนะคะ ปกติเลยทุกคนนะคะ รถใช้งานดีขับสนุกแบบนี้ค่ะ ที่พวงมาลัยพลอยซูมเอาให้ดูนะคะ ในส่วนของ ตรงนี้นะคะพวงมาลัยนะคะ ได้พวงมาลัยที่เป็น multifunction นะคะ พร้อม H แดงมาให้ด้วยนะคะซูมเอาให้ดูกันนะคะ H แดงนะคะ Cruise Control นะคะการออกนอกเลน แจ้งเตือนออกนอกเลนนะคะ ปุ่ม Push Start กุญแจ Smart Keyless Paddle Shift นะคะ ให้ครบเลยนะคะ รับสายวางสาย speaker อยู่ตรงนี้แล้วนะคะ ตรงกลางคอนโซลนะคะ ก็เป็นคอนโซลเท่ๆเลยนะ นี่ค่ะ มีนาฬิกาอนาล็อกแสดงผลให้ตรงนี้นะคะ ปรับแอร์ได้เพียงแค่ปลายนิ้วสัมผัสเลยทุกคนนะคะ นี่ปรับแบบทัชสกรีนได้เลย มาดูกล้องด้านหลังกันสักหน่อย กล้องด้านหลังนะคะ คมชัดแบบนี้มาพร้อมกับเลนส์นำสายตาด้วยนะคะ เบรกโฮเบรกมือ Econ Mode นะอยู่ตรงนี้แล้ว นี่ค่ะ เอกสารติดรถไว้ให้แล้วนะคะ ทุกคันเราเช็คความพร้อมให้นะทุกคนนะคะ ออกรถด้วยความสบายใจใช้เงินเพียง 999 บาท จบทุกอย่างบริการเซ็นไฟแนนซ์ถึงที่ส่งรถให้ฟรีทั่วประเทศด้วยนะคะ สวยจริงๆเลยสำหรับคันนี้นะคะ ถ้าเพื่อนๆสนใจ อยากเป็นเจ้าของแล้วแล้วก็ต้องรีบเลยนะคะ รถมาไวไปไวมาก และคันนี้ยังคงอยู่วันนี้ค่ะ เป็นเจ้าของกันง่ายๆนะคะ บริการเซ็นไฟแนนซ์ถึงที่ส่งรถให้ฟรีทั่วประเทศด้วยนะ ถ้าเพื่อนๆอยู่ไกลก็ไม่ใช่ปัญหาค่ะนะคะ เตรียมเอกสารแบบไหนปรึกษาเคสว่าจะออกได้ไหมนะคะ สามารถติดต่อช่องทางด้านล่างคลิปได้เลยนะ ฝากกันไว้ด้วยนะจ๊ะสำหรับคันนี้เลย Civic FK 1.5 Turbo RS นะคะ รถปี 2022 ราคาพิเศษเพียง 949,000 บาทนะคะ และคันนี้จะผ่อนอยู่เพียง 15,888 บาทเท่านั้นค่ะ พร้อมแล้วมาเป็นเจ้าของ FK กันนะคะ